ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก จัดงานมอบรางวัลด้านธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี BRILLIANT ASEAN Product Award 2021 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าของธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ หนึ่งในธุรกิจและผลิตภัณฑ์ได้รับการคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล BRILLIANT ASEAN Product Award 2021 ก็คือแบรนด์ บูเต้ไวท์ ซึ่งบริหารงานโดยคุณนิรันดร จันทร์บุญนาค รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางแบรนด์ บูเต้ ไวท์นะครับได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติแห่งนี้ครับการตลาดของแบรนด์ของเราเนี่ยก็ จะจำหน่ายนะครับผ่านตัวแทนเท่านั้นครับโดยที่ไม่ผ่านร้านค้านะครับก็จะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ส่วนการติดต่อช่องทางก็จะมีเรื่องของทาง เขาเรียกว่า ทาง LINE และ ID ของทางตัวแทนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีแห่งการก้าวย่างอย่างมั่นคงของแบรนด์มีการ rebranding นะครับเพื่อต้อนรับ ตัวแทนหรือว่าคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมธุรกิจด้วยกันครับหลังจาก rebranding แล้วนะครับกระแสตอบรับต้องบอกว่าเกินคาดเนื่องจากว่าตัวเราเองและแบรนด์เราเองเนี่ยยกระดับคุณภาพของสินค้าเนี่ยให้เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วสำคัญที่สุดคือในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเรามีการพัฒนาสูตรที่เป็น signature formula ที่เป็นสูตรเอกสิทธิ์เฉพาะของเราเองขึ้นมาโดยที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดครับแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่แล้วก็สารสกัดส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดครับช่องทางการติดต่อแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายติดต่อคือติดต่อผ่านตัวแทนเท่านั้นนะครับส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายของเราเนี่ยจะจำหน่ายผ่าน ออนไลน์และออฟไลน์ที่เป็น ออฟไลน์ในส่วนของตัวแทนส่วนออนไลน์ก็ตาม Facebook หรือ LINE ของตัวแทนเท่านั้นสินค้าจะไม่มีใน Modern Trade หรือไม่มีผ่านตามร้านค้าส่งนะครับต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีการเติบโตของแบรนด์เราจริงๆเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย8ปีเพราะปีนี้เป็นปีก้าวย่างอย่างมั่นคงของพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ลูกค้าหรือว่าผู้สนใจท่านไหนอยากจะเข้าร่วมธุรกิจก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาเลยเพราะว่าเอกสิทธิ์ของเราต้องบอกก่อนว่าเราจะรับเฉพาะ1พื้นที่ต่อ1ตัวแทนเท่านั้นเราจะไม่มีการรับตัวแทนที่เยอะมากเราจำกัดจริงๆเราให้เอกสิทธิ์การขายเพื่อที่ให้ตัวแทนทุกท่านเนี่ยมีที่ยืนและมีตลาดเป็นของตัวเองนะครับ
ขอฝากนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะลงทุนกับแบรนด์ บูเต้ ไวท์นะครับ บอกว่าตอนนี้เป็นธุรกิจที่น่าลงทุนมากนะครับ เพราะว่าล่าสุดในการจองสินค้าที่ผ่านมาก็ยอดถล่มทลายโตขึ้นประมาณ 400% เต็มครับ ก็ถ้าใครอยากรวยอยากพลิกชีวิตก็มาขายแบรนด์ บูเต้ ไวท์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ